ดูจากข้อมูลแล้วน่าเป็นห่วงนะครับ ข้อมูลจากสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติบอกว่าปี หกห้า จำนวนยาเสพติดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกที่ยึดได้นั้น สูงกว่าปี หกสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือเกินเท่าตัว ส่วนไทยในปี หกหก จำนวนไอซ์ยาบ้าและเคตามีนที่จับกุมและยึดได้ สูงกว่าปีที่แล้วปี หกห้า เนี่ยถึง สาม เท่าตัว ด้านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า บอกว่าสาเหตุเป็นเพราะผู้ผลิตในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำได้รับออเดอร์ได้รับคำสั่งซื้อจากผู้ค้าทั้งในและนอกประเทศไทยเป็นจำนวนมากครับ เพื่อนำไปขายต่อทั้งในประเทศแล้วก็ลำเลียงส่งต่อไปยังประเทศที่สาม ขณะเดียวกันก็พบว่าต้นทุนในการผลิตยาเสพติดในปัจจุบันต่ำกว่าปีที่ผ่านมาทำให้สามารถผลิตยาเสพติดได้ครั้งละมากๆเฉพาะปี หกหก สามารถยึดยาบ้าได้มากกว่าร้อยล้านเม็ดและยึดทรัพย์ขบวนการค้ายาเสพติดมูลค่ามากกว่า สามพัน ล้านบาทครับ
ในพื้นที่พักยาฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีปริมาณยาเสพติดจำนวนมากนะครับที่เข้ามาพักรออยู่ตามแนวชายแดนนะครับแล้วก็รอคำสั่งซื้อจากภายในประเทศเพราะฉะนั้นก็เนื่องจากมันมีปริมาณมากแล้วก็ราคาถูกเนี่ยก็ทำให้อาจจะพี่น้องประชาชนอาจจะ หรือกลุ่มนักค้ายาเสพติดเนี่ยเข้าถึงยาเสพติดได้ได้ง่าย
เมียนมาก็เผาทำลายยาเสพติดเช่นกันนะคะ โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการเผายาเสพติดผิดกฎหมายทั้งเฮโรอีน กัญชา ไอซ์ แล้วก็ฝิ่น คิดเป็นมูลค่ารวมแล้วกว่า สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท หัวหน้าคณะกรรมการกลางเพื่อการควบคุมการใช้ยาเสพติดของเมียนมาระบุว่า แม้จะมีความพยายามตัดวงจรยาเสพติดทั้งผู้เสพ ผู้ผลิตและผู้ค้า แต่การผลิตและค้ายาเสพติดก็กลับไม่ได้ลดลงเลยค่ะผู้เชี่ยวชาญมองว่านั่นเป็นผลมาจากการทำรัฐประหาร ทำให้รัฐบาลเมียนมาไม่จริงจังกับการปราบปรามยาเสพติดมากพอ ข้อมูลขององค์การสหประชาชาติระบุว่าเมื่อปีที่แล้วมีไอซ์ถูกยึดในเมียนมามากกว่า ยี่สิบสาม ตัน